แววเสียงราชรำไห้ในยามค่ำสายฝนพรำแผ่นดินของเราพองเมื่ออาทิตย์อับแสงลาน้ำตานองสายลมต้องแสงเทียนดับลับชั่วกาลเจ้าแก้วตาขวัญใจอย่าให้ห่วงจงช่วยชวนกันฝันถึงวันหน้าใกล้รุ่งแล้วประเทศไทยในน้ำตาพระราชาสถิตในดวงใจนิรันดร์
พอตั้งแต่วันที่ 13 ตุลาคมเป็นต้นมา ผมรู้สึกว่าผมขาดสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตไป ผมเคยมีพระเจ้าอยู่หัว แต่วันนี้ผมไม่มีท่าน ความเสียใจทุกคนคงเป็นเหมือนๆกันหมด แต่ผมตั้งใจและอยากจะฝากทุกคนเอาไว้ว่า เราจะมานั่งเสียใจอยู่อย่างนี้ไม่ได้ครับ ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องทบทวนว่าพระเจ้าอยู่หัวท่านทรงทำอะไรเอาไว้ แล้วท่านมีพระราชประสงค์ที่จะให้พวกเราทำต่อหรือเปล่า สิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากการทรงงานตลอดพระชนชีพของท่านล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องเกี่ยวกับชีวิตความเป็นอยู่ ความสุข ความทุกข์ของประชาชนชาวไทยทั้งประเทศทั้งนั้น เพราะฉะนั้นผมถือว่าท่านมีมรดกตกทอดให้เราต้องรักษาว่าต้องทำต่อ นั่นคือหน้าที่ของทุกคนที่มีอยู่ในขณะนี้ ผมเองเป็นนักศึกษาวิชาทหารได้มีส่วนร่วมในการรับผิดชอบต่อชาติบ้านเมือง มีอะไรที่ผมคิดว่าทำแล้วทำให้บ้านเมืองคงอยู่ได้ ก็จะทำต่อไป ไปทำหน้าที่กันครับ ว่าทำไมประเทศเราต้องมีชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ไปเดินสวนสนามกันครับ ความสูงน่ารักแบบนี้ ยืนเป็นหลักหลังแถวครับผม
คงมีศรัทธาในหัวใจยังคงมีความหวังไม่สั่นไหวเพราะพ่อสอนอย่ายอมแพ้ต่อสิ่งใด ดวงอาทิตย์ยังขึ้นและลงไม่เคยผิดการแต่ยังส่องแสงเพื่อชี้ทางไม่เคยจางหายไป เป็นดังคำสัญญา จะจารึกไว้ในใจ จะมีความดีนำทางฉันไป จนวันตาย ดวงอาทิตย์ยังขึ้นและลงไม่เคยผิดการและยังส่องแสงเพื่อชี้ทางไม่เคยจางหายไป เป็นดังคำสัญญา จะจารึกไว้ในใจ จะมีความดีนำทางฉันไป จนวันตาย
จะขอพลีพลังที่มีเหลืออยู่ นำความรู้ที่ครูบาอุตส่าห์ ให้กายที่พ่อแม่มอบลมหายใจ เทลงไปทำประโยชน์ให้แผ่นดิน 70 ปีที่ผืนดินเย็นชุ่ม ก็พ่ออุ้มรถเหงื่อปานกระแสสิง จะก้าวย่างตามอย่างพระภูมิน เหงื่อที่รินบัดนี้ไปจะให้ชาติ จะยึดมั่นในความเชื่อเสียสละ ปิดทองพระหลังองค์โลกนาถ น้อมนำพระบรมราโชวาท เป็นแสงศาสตร์ส่องทางวิถี ลูกรู้พ่อมองลูกอยู่ลูกจะสู้ให้พ่อเห็นว่าลูกนี้จะจดจำทำตามพ่อทั้งชีวีเป็นคนดีดังพ่อสอนไม่คลอนแคลน
ก็เสร็จสิ้นกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับพิธีกระทำสัตย์ปฏิญาณตนและสวนสนามของนักศึกษาวิชาทหารในปี 2559 นี้นะครับผมขอขอบคุณเพื่อนๆนักศึกษาวิชาทหารทุกนายและเจอกันในภาคสนามปี 2 ครับผม